ครับกะสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเวอร์สุขุทุกคนครับผม เอาพี่น้องมื้อนี้สิตั้งใจมาหานะครับเนาะ เมื่อวานบ่ได้ตั้งใจ มื้อนี้สิตั้งใจมาหาครับว่ามันสิพอบ่ มึงเล็กน้อยซุ่มนี่มันพากันมาเล่น เดี๋ยวผมสิจัดการมัน มันมาลองหาเห็ดไปให้แม่มันทีนี่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ย <laughs> เพ้อเวอร์ครับ เพ้อเวอร์พี่น้องเพ้อเวอร์ <laughs> ปาด เพ้อเวอร์ เพ้อเวอร์ครับผม โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ มันมีไข่น้ำตัวนี่ อ่ะ เก็บมาก่อนดอกนี่เอาเอา ดอกที่สอง โอ้ ไข่มันบ่เอาดอก โอ้ เพีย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  เพีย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  กำลังขึ้นกำลังขึ้น อีไข่ จะบอกคนเอาดอกครับ เอาไว้สักก่อนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาพี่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 น้อง เอาอีกแล้ว ตั้งใจมาหากับพ่อที่ตัวล่ะ นี่ครับ สัตว์เอาดอกไว้ให้มันบ้านก่อน ให้มันบ้านก่อน แต่ว่าเด็กหน่อยซุ่มนี่ที่มันมาเห็นแล้วเนี่ย เฮ้ย พวกเองห้ามมาเก็บเห็ดลุงนะเข้าใจไหม ห้ามมาเอา ถ้าลุงเห็นนะ จะตอนหำพวกเอง เข้าใจไหม ขู่มันไว้ก่อนพี่น้อง อย่ามันมาเอาเนาะ <laughs> มันมันพี่น้องมันมันครับผม มันมันครับผม เอาเดี๋ยวขอถ่ายลงเฟซก่อน ถ่ายภาพหนึ่งลงเฟซก่อน มีอีกบ่เนาะพี่น้องเลย เลาะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่ถ้าน้องเราหาอยู่จะเข้ากัน เพื่อพ่อวะ พ่อได้ตื่มกัน โอ้ยพี่น้อง อุ้ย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  อุ้ย ใครครับ ก็ดึงบ่ออกละใหม่นี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เป็นเสียบเสียบเลยครับหนู หนูหนู แต่ว่า นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่นี่ครับ โอ้ โอ้พี่น้อง แต่ว่า แบบนี้ได้แกงแสบนี่พี่น้องนี่ อุ้ยเอาเลยดีกว่า นี่ เนาะเอาบ่เอาไว้บ้านหรอก แบบนี้แหละมันแกงแสบนี่ นี่ นี่ แบบนี้แหละครับแกงแสบ เดี๋ยว บ่เอาไว้เด้อมันสิบ่เหลือ เอา เอาไว้ก็บ่เหลือหูอยู่ เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องพอแล้ว เด็กน้อยมันเห็นแล้วหันนี่ เอามากองกันไว้ก่อน ขี่รถไปเราหาอีกก่อน นี่เอา กองกันไว้นี่ก่อน แหงรอแหงพอม้วนตุ้มๆมันนะแบบนี้ละแกงแสบแกงใส่กันเลยนี่ตุ้มๆกับบ้านๆนี่ เอ้ตัวนี้ก็บ่เอาดอกบ่เอาไว้ดอก เอาไว้ก็บ่เหลือหูอยู่ โอ้ยบ่ได้เอากระตามาบัดนี้ โอ้สุดยอดพี่น้องเลย เดี๋ยวขอรออีกจะเข้าก่อน เพื่อสูงดิ ตื่นไปเดี๋ยวสี่หาดอกไงโอ้ แจ้งอิ่มหัว เอาไว้ก็บ่ย่างหูอยู่เพราะว่าเด็กหน่อยมันมาพอแล้ว มันเอาแท้ เห็นหลังบ่ล่ะพี่น้อง มีอีกบ่ล่ะ หรือว่าเบิดล่ะบ่ คือมิดมีแค่บัดนี้ แสดงว่า ตอนเช้านี่บ่ทันมีผู้ใดมาได้นี่ มันจังเหลือไว้ให้ผมแนวนี้ ตั้งใจมาหาได้มื้อนี้ ตั้งใจมาหาเลาะเบิ่ง พ่ออีหลี สิได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย สามดอกบ้านครับสิบ หกเจ็ดตุ่มนะวะเนาะเอาพี่น้องฝากไว้ซ้ำนี่ครับผมได้ซ้ำนั่นละ เดี๋ยวสิไปเอากระตามาใส่ก่อนบัดนี้ ไปล้างแกง แกงอีไม่ดอกผู้เดียวเด้บ่ได้กินหลายคนกินผู้เดียวโอ้ยภาพกระสันพี่น้องขอโทษขออภัย เนาะครับอ่ะนี่ละ เดี๋ยวสินับตุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าตุ้มอ่าห้า หก เจ็ด แปดเก้าเก้าตุ้มพี่น้อง เก้าตุ้มกับสามดอกบ้านเนาะครับเนาะ อีมพี่น้องแกงอีมอยู่ดอก เอาครับฝากไว้ซ้ำนี่รอเบิดละล่ะบ่เห็นบ่พอ มีซ้ำนี่พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ